สวัสดีครับ ผมนาย Keethapat Jutakat รหัสนิสิต หกห้าสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองเก้า นะครับ คณะเศรษฐศาสตร์ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องผลกระทบของเงินเฟ้อต่อประเทศไทยในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ โดยเนื้อหานะครับ ก็คือจะมี หนึ่ง สภาพปัญหาของไทย สอง สาเหตุภายนอกและภายใน สาม ข้อเสนอแนะ และ สี่ สรุปครับผม อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือสภาพปัญหาและความสำคัญของเงินเฟ้อในประเทศไทยปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ในปี สองห้าหกเจ็ด ประเทศไทยเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในช่วง หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายของธนาคารแห่งประเทศไทย แต่เงินเฟ้อที่สูงขึ้นนั้น กลับสร้างความท้าทายต่อเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับ ค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นสะท้อนผ่านต้นทุนของสินค้าและบริการที่ปรับตัวสูงขึ้น ผู้บริโภคพบว่ากำลังซื้อของเขาเนี่ยลดลง ตัวอย่างเช่น ราคาพลังงานและการปรับค่าแรงขั้นต่ำที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ ภาวะความไม่แน่นอนในตลาดพลังงานโลกยังส่งผลให้เศรษฐกิจภายในเกิดการชะลอตัวด้วยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสาเหตุทั้งภายในและภายนอกนะครับ สาเหตุของเงินเฟ้อในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ปัจจัยภายนอก ในแง่ของปัจจัยภายนอกเนี่ย เงินเฟ้อถูกผลักดันด้วยราคาพลังงานและราคาสินค้าที่จำเป็นในตลาดโลก เช่น ราคาน้ำมันและอาหารที่เพิ่มสูงขึ้นจากผลกระทบของภัยแล้งและการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ ความไม่แน่นอนทางการเมืองในหลายๆภูมิภาค ยังทำให้ต้นทุนการนำเข้าวัตถุดิบสูงขึ้น ตัวอย่างคือ ไทยต้องจ่ายค่าขนส่งและนำเข้าข้าวสาลีเพิ่มขึ้นกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ทำให้ราคาสินค้าและบริการในประเทศต้องปรับตัวสูงขึ้นตามครับผม สาเหตุของเงินเฟ้อในปี สองห้าหกเจ็ด ปัจจัยภายในนะครับ สำหรับปัจจัยภายใน การปรับค่าแรงขั้นต่ำในประเทศส่งผลให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้น ผู้ประกอบการหลายรายต้องปรับราคาสินค้าและบริการเพื่อรักษากำไร แนวคิดการเงินเชิงเสถียรภาพ ช่วยในการรักษาระดับอัตราเงินเฟ้อในเกณฑ์ที่ควบคุมได้ แต่ราคาพลังงานภายในประเทศที่ยังสูงขึ้น ก็ส่งผลกระทบทั้งต่อการผลิตและการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของประชาชนด้วยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อเสนอแนะในการรับมือของประชาชน ภาครัฐ และเอกชนครับผม ต่อไปนะครับก็คือข้อเสนอแนะในการรับมือสำหรับประชาชนนะครับสำหรับประชาชนการวางแผนทางการเงินถือเป็นเรื่องสำคัญในช่วงเงินเฟ้อ การออมเงินเพิ่มขึ้นและลดการใช้จ่ายในสินค้าที่ไม่จำเป็นสามารถช่วยลดภาระผลกระทบจากค่าครองชีพที่สูง นอกจากนี้ประชาชนควรหาช่องทางการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อเพื่อรักษากำลังซื้อในระยะยาว การลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ระยะยาวหรืออสังหาริมทรัพย์เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมครับผมสำหรับข้อเสนอแนะในการรับมือสำหรับภาครัฐนะครับ ภาครัฐควรมีมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย เช่น การอุดหนุนราคาสินค้าจำเป็น และการส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียน นอกจากนี้การพัฒนาเทคโนโลยีด้านการเกษตรที่ยั่งยืนจะช่วยลดการพึ่งพาทรัพยากรจากต่างประเทศ และเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจได้ในระยะยาวด้วยครับ ต่อไปนะครับก็คือข้อเสนอแนะในการรับมือสำหรับภาคเอกชนนะครับสำหรับภาคเอกชน ภาคธุรกิจควรปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตโดยการลงทุนในการในเทคโนโลยีนะครับ เช่น การใช้พลังงานทดแทนเพื่อช่วยลดต้นทุน รวมถึงการพัฒนาห่วงโซ่อุปทานที่ยืดหยุ่นมากขึ้นเพื่อรับมือกับความผันผวน นอกจากนี้การใช้กลยุทธ์จัดการความเสี่ยง เช่น การประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน และหาแหล่งวัตถุดิบในประเทศแทนการนำเข้า ก็จะช่วยลดผลกระทบจากความไม่แน่นอนนี้ได้ครับสำหรับข้อสรุปที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ โดยสรุปการดำเนินการเชิงนโยบายนะครับ จากทางภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนนะครับ จะช่วยลดแรงกดดันจากภาวะเงินเฟ้อ และสร้างความเสถียรภาพทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยในระยะยาว ความร่วมมือระหว่างทุกภาคส่วนนี้ จะมีความสำคัญเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถก้าวข้ามปัญหานี้ไปได้อย่างยั่งยืนครับผม